ดีเจ
ก็ต้องกล่าวกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับท่านกำลังรับชมรายการเพชเชอร์นะครับก็ตอนนี้อยู่กับผม ในรายการเพชเชอร์อยู่กับผมเพชเชอร์นะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำชากนอกครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับเป็นวันเสาร์วันหยุดว่างๆผมก็จะมารีวิวท่อเวฟร้อยสิบไอใส่ท่อเวฟร้อยกันนะครับก็ผมไปเห็นคลิปของน้องคนนึงที่เขาเอาเวฟร้อยใส่ท่อโยชิครับพอดีว่ารถผม เวฟร้อยสิบมันพังนะก็เลยอยากเอาท่อมันมาใส่กับเวฟร้อยเวฟร้อยมันมีท่ออยู่แต่ท่อเสียงมันดังมากผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับเออผมก็เลยวันนี้ว่างๆวันเสาร์ผมก็ อยากจะรีวิวด้วยก็ไม่ได้รีวิวอะไรมานานแล้วไม่ได้รีวิวรถอะไรมานานแล้วผมก็เลยอยากหาอะไรทำนะครับก็ ผมก็จะมารีวิวท่อ ร้อยสิบใส่เวฟร้อยกันครับก็มาลองชมกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ นี่ครับ ท่อทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะก็มันจะโด่งๆหน่อย นะครับผม ก็ คอท่อนะครับผมใช้เป็นคอท่อยี่สิบห้ามิลของเวฟร้อยนะครับก็ไม่ต้องแปลงอะไรเลยแค่คอท่อตรง กันใส่กันได้พอดีก็ไม่เห็นต้องแปลงอะไรเลยนะครับผม มันเป็นคอท่อเวฟร้อยนะครับแต่ปลายเป็นของร้อยสิบไอแล้วก็ พอดีว่า รถร้อยสิบผมมันพังนี่แหละผมเลยอยากเอาท่อมันมาใส่ ก็มันก็ใส่ได้ด้วยกันพอดีครับก็พักเท้าก็ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทรงท่อก็จะโดดๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวยึดก็จะยึดตรงส่วนหลังของพักเท้าจะยึดตรงนี้ใช้เหล็กรูตัวสองตัวก็ได้แล้วก็น็อต หนึ่งคู่ครับตัวเมียตัวผู้หนึ่งคู่ครับผม ข้อท่อก็จะประมาณนี้ครับใส่ข้อท่อยี่สิบห้ามิลนะ ส่วนปลายก็จะเป็นท่อเป็นผ่าตลาดทั่วไปครับผม เสียงก็จะ ลั่นๆหน่อยครับเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับผม สักครู่ครับ โอเคครับผม ก็เสียงท่อจะประมาณนี้ครับพอดีว่าคาบูผมมันเสียมันเร่งตลอดเวลา เสียงก็จะลั่นๆหน่อยครับ มันก็จะดังไปหน่อยแต่มันไม่ใช่แป๊บนะครับ มันดังแบบไส้ตะแกรงครับผม ก็แค่นี้แหละครับ เกรงใจสถานที่หน่อยนะครับผม <laughs> ก็ ทรงมันก็จะอยู่จะประมาณนี้นะครับผม ก็รถผมไม่มีอะไรมากครับ ลูกเดิมครับ เสียงก็จะดังรถท่อครับ ปลายท่อจะเป็นปลายสามรูครับ ปลายสามรูร้อยสิบไอก็ ทรงมองไกลๆก็จะเป็นทรงแบบนี้ครับผม อืม ก็โอเคครับผม ใครที่ชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มารีวิว ท่อร้อยสิบใส่เวฟร้อยเฉยๆครับผม ก็ใครที่ อยากให้ผมรีวิวรถก็กระทืบไลค์หรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ หรืออยากให้ผม ปรับ แปลงเปลี่ยนปรุงปรับปรุงอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บๆ เจอกันนะครับผม